สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านที่ติดตามการถ่ายทอดสด ไลฟ์สดในวันนี้ วันนี้ร้านนิติโฮมนะครับ ภูมิใจนำเสนอ Dahon รุ่น jifo สิบหก นิ้ว รถในตำนาน ถูกเก็บไว้ ยังไม่เคยใช้งาน วันนี้ นำออกมาเสนอ ให้นักปั่น สายสะสม หรือที่ชอบรถเล็ก ล้อ สิบหก นิ้ว ได้มีโอกาสได้จับจองเป็นเจ้าของ ซึ่งมีจำนวนจำกัด หมดแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะครับ รถรุ่นนี้ ถูกผลิตขึ้นมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ซึ่งมีรถขนาดเล็ก พับเร็ว Single Speed ในเมืองไทยไม่มีนะครับ สีนี้เพิ่งนำเข้ามาล็อตแรก ซึ่งเป็นของสะสม อยู่ในต่างประเทศ ขณะนี้เหลือ สี่ คันสุดท้าย สำหรับท่านที่ชื่นชอบรถเล็ก พับเล็ก พับง่าย ซึ่งมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เป็นรถใหม่นะครับ รถใหม่ซึ่งไม่เคยใช้งานเลย ถูกออกยนต์โฉมวันนี้เป็นวันแรกสำหรับ สี่ คันนี้ ซึ่งให้ท่านได้จับจองเป็นเจ้าของ ท่านที่ได้ชมอยู่ขณะนี้สามารถสั่งจองได้นะครับ ติดต่อสั่งจองเป็นเจ้าของได้ ในราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ณ ขณะนี้ครับ สี่คันนี้เป็นคันสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะครับ รถในตำนาน jifo สิบหก นิ้วของ Dahon เมืองไทยนำเข้ามา แปด คัน โดยนิติโฮม สีนี้ตัวแทนในเมืองไทยไม่ได้มานะครับ จะมีอยู่ต่างประเทศเท่านั้น สีนี้ถูกถ่ายทำลงในการโฆษณาของ Dahon โดยสีนี้ สีออกแดงอ่อนๆขอย้ำในเมืองไทยมีแค่ แปด คันเท่านั้น ซึ่งถูกจำหน่ายไปแล้ว สี่ คัน Single Speed รถรุ่นนี้ไม่ต้องแต่ง สวยโดยธรรมชาติ เดิมๆจากโรงงานเลยครับ jifo สิบหก นิ้วหลังจากชมไลฟ์สดแล้ว ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับโอกาสของนักสะสมซึ่งหารถในตำนานไม่ยากนะครับ ที่จะเจอแบบนี้ทุกคันเป็นรถใหม่นะครับ ยังไม่มีการใช้งาน ใหม่แกะกล่อง ที่ร้านเรายังมีรถมือหนึ่งมือสอง จำหน่ายหลายแบบเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างในภาพก็จะเป็นพวกขาไก่นี่นะครับ บี ดี วัน อาร์ เอ็ม ตัวนูน ตัวนี้ยกตัวอย่างตัวนี้สีขาวนี่ครับ สองหมื่นแปดพัน บาท รถสภาพสวย ติดแหลกอุปกรณ์พร้อม ที่ท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับ คือร้านนิติโฮมนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนิติโฮม ถ่ายทอดให้ดูสดๆนะครับ เรามีรถอะไรบ้างอ่าอย่างนี้ เค สาม เค สาม ล้อ สิบหก นิ้วครับ แต่วันนี้เราภูมิใจนำเสนอ Dahon jifo คันนี้นะครับ รุ่นนี้ เป็นรถใหม่ซึ่งไม่เคยใช้งาน เป็นรถสะสมจากต่างประเทศ มีครับ บอมตันมือสองก็มีครับ Dahon Dahon รุ่นแปลกของเราก็ตอนนี้มี ไอ โฟร์ ตัวนี้ครับ รถสไตล์พับๆ ส่วนมากนิติโฮมนะครับ เน้นรถพับ ขนาดเล็ก พับเรียบร้อยขนาดเล็ก มือหนึ่งมือสองก็มีจำหน่าย แต่บางโอกาสนะครับ มือสองบางครั้งก็บางโอกาส มีรถสวยๆมาจำหน่าย ลูกค้าประจำเราก็จะ คอยเฝ้าดูครับ ว่าเราจะมีรถอะไรมาบ้าง เพราะรถของเราก็แปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนใครในท้องตลาดนะครับ อย่างตัวนี้ครับ สี่คันนี้สีแดงเนี่ยครับ จี โฟร์ หมดแล้วหมดเลยนะครับ รุ่นนี้เมืองไทยมีแค่แปดคันเท่านั้น ท่านอาจจะเป็นหนึ่งในแปดคัน ที่ได้สัมผัส รถ Dahon jifo ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ เป็นรถที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว พับง่าย พับเร็วที่สุด ไม่อยากบอกว่าพับเร็วที่สุดในโลก แต่พับเร็วจริงๆครับ อันนี้บรรยากาศภายในร้านนิติโฮมนะครับ มีเวลาแวะเวียนมาชมรถจักรยาน หรือเลือกซื้อจักรยาน มือหนึ่งมือสองได้นะครับ ถ้าจะแวะเวียนมาหรือมาชมมาดู กรุณาโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก ห้า เก้า เก้า ห้า ผมจะได้อยู่เพื่อดูแลต้อนรับนะครับ นี่นะครับ สี่คันนี้ตอนนี้ยังไม่มีคนจอง เพราะถูกจำหน่ายไปแล้ว สี่คัน เหลือ สี่คันสุดท้ายนี้นะครับ ขณะที่ท่านมองอยู่นี้ เห็นอยู่ในจอภาพนี้ยังไม่มีใครจองนะครับ เพราะผมยังไม่หยุดไลฟ์สดก็เลยยังไม่รู้ว่า หลังไมค์เป็นอย่างไร ถ้าท่านอยากจอง โทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง หก ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สีนี้มี แปด คันเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ เหลือ สี่ คันสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม ในการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ